สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมทั้งช่องเพชร หนองด่าน channel เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้มาคุยเรื่องหวยรวยทางลัดกันอีก โค้งสุดท้ายครับผมโค้งสุดท้ายก่อนวันหวยออกเนาะครับเนาะของวันที่16พฤหัสที่16เนาะครับเนาะ วัน 2565ครับผมสำหรับงวดประจำวันที่16มิถุนายนครับผม สำหรับคลิปนี้เราจะมา คุยกัน บ่ได้เป็น หวยสูตรครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นหวย ความฝันหรือเหตุการณ์ต่างๆครับผมหรือว่า เลขธูปครับผม เลขธูปจากสถานที่ต่างๆหรือเหตุการณ์สำคัญเนาะครับเนาะสำหรับงวดนี้ครับผม คลิปนี้บ่ได้มาตามสูตรครับผมโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะเปรียบเทียบกันครับมาฟังนำกันครับผมว่า มีอย่างแน่ครับผม สำหรับ แนวทางหวยรัฐบาลเนาะครับเนาะ มีไว้เพื่อได้ซื้อหวยรัฐบาลครับผมเดาใจรัฐบาล สำหรับความฝันเนาะครับเนาะ กะ ฝันว่ามีคนบอกครับผม มีผู้หญิงผู้หนึ่งคนลึงกันครับเล่าซื้อ ยายแอวสันว่าในความฝันเนาะไปคุยเอียงกับเล่ากับบุรุษไปคุยไปเล่นกันพบพ่อกันธรรมดาครับในความฝันบัดนี้เล่าก็เลยพยายามย้ำ บอกหวยครับผมเราบอกเลขมากกะ เราว่าอย่าลืมเด้อสันซื้อ ตัวนี้ในเด้อสันว่า ตัวใดสันดอก ตัวใดยายแอวสันดอก จากเราได้มาใส่หมูครับตอนนั้นในความฝันเนาะเราบอกว่าอย่าลืมเด้อสันซื้อ312ให้แนวสัน เราว่า ผมก็เลย312เอ๊อยู่ดีๆก็ฝันเกี่ยวกับยายแอลเราก็มาบอกเลขนี่บอกคักบอกแน่ครับผมบอกแล้วก็ แจ้งตื่นขึ้นก็จำได้เลยครับผม312สัน เลขฝันเนาะครับเนาะอันนี้ยายแอลเรา ฝัน เราเว้าความฝันสู่ฟัง แล้วก็ มีอ้ายเราได้เว้าสู่ฟังอีกครับว่า เราฝันเกี่ยว อ้ายผู้หนึ่งอีก ฝันว่ายืมรถเราไปว่าสิยืมรถมอไซค์เราไปเที่ยวบุญบั้งไฟว่าซั่นในความฝันเราว่าเราฝันเกี่ยวผมว่าซั่นก็เลย ยืมมอไซค์เพิ่นไปเพิ่นเลยว่าเฮ็ดรถเพิ่นเสีย ยืมมาแล้วเฮ็ดเสียซั่นก็เลยเอ้า ไอ้คือฝันวางซั่นก็เลยถามว่าทะเบียนรถมอไซค์ตัวใดซั่นดอกเอ้า 263ว่าสั่นเล่าว่า ทะเบียนมอไซค์เล่าขั้นที่ยืมเล่ามาเด้ในความฝันเล่าฝันเจียวเล่าฝันว่าไปยืมรถเล่าบัดนี้มาเฮ็ดเสียบัดนี้ ครับ คลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องความฝันต่างๆสำหรับงวดนี้เนาะครับเนาะ แล้วก็ได้ไปงานทรงสการผู้เฒ่าบ้านข้างๆครับผมเพิ่นเสีย บัดนี้ใส่รถ ขนศพ ใส่โลงเฮาก็จะไปเมมเนาะครับเนาะสิไปเผาเมมกับวนสองรอบ รอบที่สองครับรถครับชน โต๊ะนั่งครับผม <laughs> โซเฟอร์ครับ ชนโต๊ะนั่ง ก็เลยพากันเบิ้งทะเบียนครับผมทะเบียนรถขนศพคันนั้นล่ะ อยู่กับบ้านนี่แหละอันนี้บ่ได้ฝันครับอันนี้เรื่องจริงครับผมไปส่งสการเป็นงานศพเพื่อนข้างๆเพิ่น ทะเบียนรถเพิ่นก็มี จำได้เนาะครับเนาะก็เลยพากันเบิ่งแต่ว่าคนหลายครับไปหุ่มเบิ่งทะเบียนรถคันนั้นเพิ่นขับก็ จังไดล่ะเป็นอุบัติเหตุล่ะครับไปส้นตึงก็คือไปบ่ได้ก็ได้ถอยแล้วก็โยกไม่อวยตอนกำลังวน ศพกำลังสิขึ้นเมมครับศพ วนสามรอบนะครับเนาะรอบที่สองก็เลยไปส้น ก็เลยหุ่มเบิ่งทะเบียนรถเพิ่นขน รถทะเบียนเพิ่นกะ มีเลข4ตัวครับผม5 3 6 4นี่ครับ ทะเบียนรถนะครับเนาะ แล้วก็มี ไอ้ พากันไปจุด ธูปขอน้ำปูครับผม ลองจุดธูปเบิ่งว่าเพิ่นไอ้ข้าเจ้าผู้เพิ่นดังๆเพิ่นจุดธูป เพิ่นก็แม่นกับครั้งของเพิ่นอันนี้ก็เลขธูปครับผมธูปปูว่าซั่น มีตัวได้แน่กะ นี่ครับผม เพิ่นจุดออกมาได้แล้วก็ เป็นเลข7 5 3ครับผม เลขถูกปูสันว่า เลขออกมา753ครับ ส่วนไอ้ ตัวบนนี้ก็คือเลขฝันว่ามีคนบอกครับผมเพิ่นบอกว่าอย่าลืมเด้อซื้อเด้อสัน312ซื้อให้ได้เด้อสัน ครับ มือรุ่นมาอ้ายเราก็มาเว้าสู่ฟังอีกทีนึงว่าเราฝันเกี่ยวว่ายืมรถเราไปเฮ็ดเสีย นี่ครับทะเบียนรถมอไซค์เราครับผม263สันครับผม บ่รู้ว่าสิมาบ่มามาเว้าสู่กันฟังครับผมโค้งสุดท้ายก่อนวันหวยออกครับผม เพื่อเป็นแนวทางซื้อหวยนะครับสำหรับผู้ ที่ชื่นชอบ การเสี่ยงโชค เนาะครับเนาะ อันนี้ไปงานศพเพิ่นครับผมแต่ว่ารถขนศพเพิ่นไป วนรอบเมรุ รอบที่สอง ไปชนโต๊ะครับผมก็เลยเบิ่งทะเบียนเพิ่นออกมากันนี่ครับผมทะเบียนรถของเพิ่นก็5364อันนี้บ่เป็นความฝันครับอันนี้เรื่องจริงครับผม อันนี้เฮือนข้างๆเพิ่นเป็นงานเนาะครับเนาะผู้เฒ่าเพิ่นเสียชีวิตโดยโรคมะเร็งเนาะครับเนาะ ก็ได้เลขตัวนี้มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับผม ส่วนเลขธูปนี่ก็ เลขธูปก็ ธูปปูสันว่า กับ ฟังเพิ่นมาอีกทีนึงครับผมเลขธูปปูสันก็มี753สันมาลองมึงครับผม ว่าเล่น ข้อหวยเล่น6ประตูเบิ่งสิมีตัวใดเนี่ยมาลองมึงครับผมสำหรับผมกะ คำนวณออกมาแล้วเนาะครับเนาะหรือว่าเฮ็ด6ประตูมาเบิ่งบ่รู้ว่าสิมีตัวใดแน่ก็มาลองกันครับ เฮ็ดออกมาแล้วก็มี7 3 9 3 5 9 7 5 6 7 6 5 6 9และ6 3ครับผม อันนี้ก็เลข6ประตูล่องเมืองเนาะครับเนาะอันนี้ก็ในแนวทางของทางช่องนะครับเนาะ นี่ผมก็นี่ก็เป็นการซื้อของผมก็ออกมาสไตล์นี้ครับผมมาเว้าสู่กันฟังครับผมพ่อเป็นแนวทาง ว่าสิคิดเห็นกันจังไดครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังครับผม มักนำบ่มักนำก็แล้วแต่ครับผมเพราะว่าเฮาก็มาคุยกัน คุยเรื่องหวยรวยทางลัดครับผมนำกันครับผม ส่วนเลขตารางของเฮากะ คลิปนี้ผมจะมีเลขตารางให้ นะครับเนาะ ตารางเฮาก็มี5 7 6 9 3ครับผมนี่คือเลขตารางครับผม รับชมติดตามกันครับผมสำหรับผู้เขามารับชม ทางช่อง ของเฮาไม่ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม แล้วก็สามารถนำ ไป เปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์ครับผมหลายๆสำนักหลายอาจารย์ที่เพิ่นแม่นๆเก่งๆหรือว่าดังๆเนาะครับเนาะ ทางช่องเฮาก็ มาเว้าเหตุการณ์ครับเว้าเหตุการณ์สู่ฟังแล้วก็ เอาที่รู้สำหรับงวดวันที่16พฤหัส ของเดือนมิถุนายนนี้ครับ2565ของเฮาเนาะครับเนาะ ร่วมเหตุการณ์ต่างๆมาเว้าสู่กันฟังครับผมเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะซื้อหวยรัฐบาล ทางช่องเฮากะ ซื้อคือกันครับผมเสี่ยงโชคคือกัน สำหรับคลิปนี้กะ คงจะมี เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ นี่ครับผม เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลครับผม มีความคิดเห็นอย่างไรกะ คอมเมนต์มาทางด้านล่างของคลิปเนาะครับเนาะ ถูกบ่ถูกเข้ามาคุยกันทีนึงครับผมสำหรับคลิปนี้กะโค้งสุดท้ายใกล้วันหวยออกเนาะครับเนาะ นำไปเสี่ยงโชคหรือเปรียบเทียบหลายๆค่ายบ้างครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม มาคุยกันเหตุการณ์ต่างๆกับความฝันต่างๆกับทะเบียนรถในความฝันครับผม เลขธูป คัดออกมา6ตัวเรามีตัวใดแน่ครับผมหมายถึงว่าทำเป็น6ประตูแล้วมีตัวใดแน่ แล้วก็เลขตารางเฮาอยู่ในนี่ก็สำหรับงวดนี้ก็ นำไป เปรียบเทียบได้ครับผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ